หน้าที่ของเราครับในการแนะนำคุณดูได้เลยว่าสาวิตรีอนามัยเนี่ย ผมไม่เคยให้เขาออกสื่อ ไม่ใช่หน้าที่เขาออกสื่อ นะเขามีหน้าที่คือไปขายของไปทำหากินตามวิชาชีพในการเลี้ยงชีพเข้าไป นะ เขาถูกกลั่นแกล้งอะไรก็แล้วแต่วิพากษ์วิจารณ์แล้วแต่ ขอพูดให้เขาฟังคำเดียวว่านับหนึ่งถึงพันอดทนอดกั้น เราต้องทนได้ทุกอย่าง นะสังคมโซเชียลมีเดียคือสังคมที่โหดร้าย นั้นต้องอดทนอดกั้นนะครับไม่ต้องไปโต้ตอบนะแล้วไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปดู นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอก ผมลืมไปของนายชัยพลเนี่ยเมื่อวานบอกว่าให้ตำรวจทำคดีดีๆนะจะได้ไม่ต้องมีแพะ ผมบอกได้เลยว่าคุณเอาตัวเองสองผัวเมียให้รอดก่อนดีกว่าก่อนค่อยมาเสือกคดีน้องแตงโมนะอันนี้ผมพูดตรงๆดังนั้นเนี่ยคดีตัวเองยังไม่รอดเลยนะแล้วผมมั่นใจด้วยว่านะต่อให้เป็นพี่เบิ้มมาเนี่ยนะผมว่าไม่รอดผมพูดกันนะไม่รอดเพราะยังไง นะในการสู้เอาหมานำหน้าน้องแตงโม น้องชมพู่เดินขึ้นเขาเองเนี่ยนะแค่นี้ก็ถูกน็อกแล้ว นะครับนะเอาแค่นี้พอไปนอนหลับให้สบายไปเที่ยวพักผ่อนให้สบายเดี๋ยวรู้สึกว่าวันที่30มีนาฟังคำพิพากษาคดีหนึ่ง21เมษาฟังคำพิพากษาบุกรุกป่าสงวน นะสองคดีนี้อาจจะโดน ไปที่ฮ่องกงก่อนก็ได้สักคดีหนึ่งนะพอถึงเวลาขึ้นศาลในคดีนะครับ นะคดีน้องชมพู่อ่ะนะอาจจะมาแบบมีโรเล็กฝังเพชรก็ได้นะครับนะอันนี้ผมพูดให้ฟังก่อนดังนั้นอย่าไปเสือกเรื่องคนอื่นเลยเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนนะไปซ้อมพยานตัวเองให้รอดนะอันนี้พูดให้ฟังในนะที่อยู่ในวงการนี้มานานนะ พี่น้องประชาชนครับ ผม อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าเมื่อวานนี้ผมไปนอนที่ นครสวรรค์ ระหว่างที่ผมนอนที่โรงแรมนครสวรรค์เนี่ยนอนไม่ค่อยหลับหรอกเพราะว่ามันไม่ชินสถานที่นะ ผมได้ แต่งเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ผมเห็น สุภาพบุรุษคนหนึ่ง นะสุภาพบุรุษคนหนึ่งในคดีน้องแตงโมเนี่ย ผมคิดว่าคนเนี้ย ที่ผมวันนี้ผมอยากจะบอกเลยว่า ละครตอนจบของคดีเนี้ย ผมไม่พูดไม่ได้ นะผมไม่พูดไม่ได้ ผมอยากให้เห็นให้ทุกคนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ เห็นคนคนนี้คนหนึ่ง ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเขา แล้วก็เขาก็ไม่เคยมาออกสื่อ ไม่เคยมาออกรายการทีวีอะไรทั้งสิ้น ผมอยากให้ดูภาพนี้โดยขออนุญาตข่าวสดนะครับโดยขออนุญาตนำภาพจากข่าวสดออนไลน์หรือข่าวสดนะครับมาลง ให้พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศเห็นบุคคลคนนี้ครับที่เป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่ง พี่เบิร์ดครับนะ พี่เบิร์ดเนี่ย นะเป็นบุคคลที่ ผมอยากจะพูดถึงวันนี้ ในตอนจบของ เรื่องราวของ น้องแตงโม นะ พี่เบิร์ดเป็นสุภาพบุรุษที่ เป็นผู้ ฉุดน้องแตงโมมาจากหลุมดำ นะเป็นผู้ ฉุดน้องแตงโมนะครับมาจากหลุมดำ นะ สุภาพบุรุษคนนี้ ผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าที่ผมต้องเอ่ยวันนี้ เพราะว่า ในช่วง เวลาที่น้องแตงโมยังมีชีวิตอยู่ น้องแตงโมประสบ สภาวะที่เป็นคนซึมเศร้า แล้วก็ประสบปัญหาเรื่องธุรกิจเป็นหนี้เป็นสิน ก่อนเสียชีวิตเนี่ย ชีวิตน้องแตงโมก็ ลำบากนะเป็นหนี้เป็นสิน คุณพ่อก็มาเสียชีวิต นะอยู่แบบโดดเดี่ยว นะอยู่แบบโดดเดี่ยว จนกระทั่งวันหนึ่งก็มี ผู้ชายคนหนึ่งที่ เป็น คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ติดดิน แต่ มาเติมเต็มให้ คนชื่อแตงโม สุภาพบุรุษคนนี้คือพี่เบิร์ตนะครับที่ผมต้องพูดถึงวันนี้เนี่ยนะ ชายผู้นี้ เข้ามาเติมเต็มให้น้องแตงโมมีชีวิตชีวาที่ ดีขึ้น โรคซึมเศร้าที่เป็นก็ เข้าสู่ภาวะปกติ เข้ามาเติมความรัก ด้วยเป็นหัวใจสีชมพู เข้ามาเติมเต็ม ในเรื่องของการช่วยกันทำมาหากิน จนกระทั่งน้องแตงโมเนี่ย เริ่มจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เริ่มจะมีรอยยิ้มที่สดใส ก่อนเสียชีวิตนะครับเริ่มจะมีรอยยิ้มที่สดใสนะ ด้วยหัวใจที่เบิกบานสีชมพูโดยที่มีพี่เบิร์ดเคียงข้าง ให้กำลังใจ ให้น้องแตงโมต่อสู้ กับโลก ในสังคมบันเทิง นะ การทวงความยุติธรรมให้กับความรัก ของน้องแตงโมในวันนี้ เป็นสิ่งที่ผมต้องพูดเลยว่า พี่เบิร์ดเนี่ย ไม่เคยออกมาพูดอะไร ไม่เคยออกสื่อ ไม่เคยหิวแสง ไม่เคยเรียกร้องอะไรทั้งสิ้น เก็บความเจ็บปวดไว้ในใจอยู่ตลอดเวลา นะครับ วันนี้เนี่ย ผมอยากจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับ ความรักของน้องแตงโม กับพี่เบิร์ดที่ วันนี้เนี่ยนะ น้องแตงโมเนี่ย ต้องพลัดพราก จากความรักที่จริงใจ ของพี่เบิร์ดนะครับ เพราะความประมาทของคนบนเรือ ในวันที่น้องแตงโมป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับ ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง มีสุภาพบุรุษที่ชื่อเบิร์ต ชายธรรมดาที่เป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง นะครับ เข้ามาเติมเต็ม และวันนี้เนี่ย ชีวิตทั้งสองเนี่ย กำลังไปด้วยดี และวันนี้น้องแตงโมต้องมาจากไป ผมถามว่าใครเสียใจที่สุด ความพลัดพรากนะครับจากคนรักเป็นเรื่องที่เสียใจที่สุด นะ ของมนุษย์ ความยุติธรรมของแฟน หรือพี่เบิร์ตเนี่ย นะที่ก็ต้องเสียใจแค่ไหนที่ต้อง นะ มาเสียน้องแตงโมไปจากเขาด้วยความประมาท ละครความรักของน้องแตงโมเนี่ยนะครับ ตอนจบคืออะไรครับ ตอนจบคือนางเอกเสียชีวิต พระเอกต้องพลัดพรากจากคนรัก คนอื่นมาอ้างทวงความยุติธรรม ให้กับน้องแตงโมเต็มไปหมดเลย แต่พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า ถ้าวันนี้น้องแตงโมยังมีชีวิตอยู่ ผมเชื่อว่าน้องแตงโมอยากจะบอกเขาว่า เธอต้องการความยุติธรรมเรื่องอะไรมากที่สุดรู้ไหมครับ เธอจะบอกว่า เธออยากอยู่กับพี่เบิร์ตนะ ของเธอให้นานที่สุด ไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆอยากอยู่กัน10 ปี20 ปี นะ ผมอยากฝากถึงปอ อยากฝากถึงโรเบิร์ต ถ้าวันนี้ นะ เป็นแฟนคุณบ้าง คุณจะรู้สึกยังไง กับความประมาทของคุณ สิ่งที่สูญเสียมันไม่สามารถเรียกกลับคืนได้ แต่ คนสองคนที่กำลังมีความรัก นะ กำลังไปได้ดี ชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ย นะเด็กน้อยคนหนึ่ง นะ ที่กำลังจะมีอนาคตที่สดใส มีคนธรรมดาคนหนึ่งที่ชื่อเบิร์ตเนี่ยเข้ามาเติมเต็ม วันนี้ต้องมาตายเพราะความประมาทของคนบนเรือ และวันนี้สังคม นะครับทุกอย่าง อยากเห็นคนบนเรือทั้งหมดเนี่ย ทั้ง5คนเนี่ยออกมาพูดความจริงให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะ สิ่งที่คุณจะไปบวชมันไม่ใช่ สิ่งที่คุณจะไถ่โทษ นะสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นก็คือทั้ง5คน ออกมาแถลงข่าวต่อพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ ขอโทษต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ขอโทษครอบครัวของพี่น้องครอบครัวของน้องแตงโม แล้วออกมากล่าวคำว่า ความจริงทั้งหมดคืออะไร อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้าย เป็นตอนจบ ของเรื่องน้องแตงโม นะครับ วันนี้ ทุกคนอยากเห็นทั้ง5คน ออกมาแถลงขอโทษต่อพี่น้องประชาชน นะ ต่อสังคม ดีกว่าที่จะต้องไปบวช บวชก็บวชไม่ได้เพราะมีคดีมลทินอยู่ สู้ออกมาแถลงทั้ง5คน ด้วยความจริงใจ ด้วยการขอโทษขอขมา ไม่ใช่ไปขอขมาคุณแม่น้องแตงโมแค่2คน ทั้ง5คนบนเรือ ร่วมกันกระทำความผิด นะ ถึงแม้วันนี้ศาลจะไม่ตัดสินลงโทษ นะกระบวนการยังไม่อยู่ในกระบวนการของศาล แต่ความรู้สึกในใจของเราที่เกิดเหตุการณ์วันนั้นทั้ง5คน ด้วยการทิ้งน้องเขาโดดเดี่ยว ทิ้งน้องของพี่เบิร์ตเนี่ย ต้องจมน้ำอยู่โดดเดี่ยว โดยที่ไม่แยแส ถามว่าอำมหิตแค่ไหน ทั้ง5คน ถามว่าจิตใจคุณทำด้วยอะไร ถามว่าจิตใจทั้ง5คนเนี่ย รู้สึกอย่างไร ถ้าวันนั้นเนี่ย เป็นเมียคุณ เป็นลูกคุณ แล้วต้องไปจมน้ำอยู่ใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ผมอยากถามชีวิตทั้ง5คนว่า คุณจะเจ็บปวดแค่ไหน ที่วันนี้พี่เบิร์ตเนี่ย ไม่พูดอะไรกับใคร ไม่บอกอะไรกับสังคม ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชน ความเจ็บปวดที่พี่เบิร์ตได้รับผลกระทบครั้งนี้ ผมเชื่อว่าไม่มีใครรู้ ว่าเขาเจ็บปวดขนาดไหน คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่กำลังมีความรักที่เบิกบาน วันนี้ต้องมาสูญเสียคนรักด้วยความประมาทของคนบนเรือ5คน ชีวิต ทั้ง5คนนี้ วันนี้คุณยังไม่สำนึกของความเป็นมนุษย์ ไม่สำนึกของความเป็นคน ไม่สำนึกของความเป็น นะ คนรวย คุณมีเงิน นะ ผมไม่เถียง คนมีเงินไม่ใช่ว่าจะต้อง ติดคุกไม่เป็น นะแต่คนรวยเนี่ย สามัญสำนึกของความเป็นคนมันต้องมี นะเกิดอะไรขึ้นบนเรือ วันนี้คุณมาขอโทษ วันนี้คุณมาชี้แจง นะ ทุกคนพร้อมให้อภัย ศาลนะ พร้อมที่จะ ลงโทษตามกฎหมาย คุณมีสิทธิ์เยียวยา ความเจ็บปวดทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในโลกใบนี้ นะ ผมบอกให้เลยว่า สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยคือพูดครั้งสุดท้ายกับคนทั้ง5คนว่า นะ คุณทั้ง5คนเนี่ย ใจดำ แล้วก็ ทิ้งเพื่อนทิ้งน้อง ได้ลงคอ โดยที่ไม่แยแสต่อ การเสียชีวิตของน้อง กับผู้ชายคนที่ชื่อเบิร์ต วันนี้ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านครับสวัสดีครับ